ทำงานบ้านเสร็จแล้วทุกคน ตัดต้นไม้นะคะทุกคน ดูแล สวัสดีทุกคน วันนี้พี่การจะพาไปทำความสะอาดรั้วบ้านนะคะทุกคน ไปกันเลยจ้า จะแซงทำไมเนี่ย เราต้องมาอาหารให้อาหารสุดหล่อนะคะทุกคน นี่ อันนี้คือรั้วบ้านของแอดการนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ข้างรั้วฝั่งนู้น นี่คือนอกรั้วนะคะรกไหมคะทุกคน ดูดูดู ดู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  <laughs> แอนเดียตัดต้นไม้นะคะทุกคน ดูแลรั้วนะคะ เราจะให้ Yes, beautiful. ว้าวว้าวหล่อจังเลย มาช่วยทำงานนะคะทุกคน มาช่วยแอนเดียทำงานนะคะ มังมี ทำงานบ้านเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยววันนี้ไอ้การจะผัดเผ็ดลูกชิ้น กินนะคะทุกคน มาเก็บใบโหระพาทุกคน เดี๋ยวเราจะหุงข้าวนะคะทุกคน หมูข้าวไรซ์เบอร์รี่ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะทุกคน แอดการจะใส่หน่อไม้ดองนิดหน่อยนะคะทุกคน ต้มแล้ว ต้มน้ำทิ้งแล้วนะคะ หน่อไม้ดอง พริกแกง แล้วก็กระเทียมกับพริกสด อันนี้ใบโหระพากับใบมะกรูดนะ มันนิดหน่อย น้ำมัน พริกแกง เปล่าไม่แน่ใจ สุกแล้วจ้า โหระพากับใบมะกรูดนะคะทุกคน อันนี้เรามีต้นเองนะคะ ใส่เยอะๆ เลย โหระพา มากินข้าวกันเลยทุกคน ผัดเผ็ดลูกชิ้นอร่อยมาก กินกับข้าวกล้องนะคะ ขอบคุณที่รับชมและส่งกำลังใจให้แอดการนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย